รวม 7 ดาราชื่อใบเฟิร์น ชื่อนี้สวยเป๊ะหน้าตาดี ฝีมือการแสดงโดดเด่นทุกคน จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ใบเฟิร์นพัสกร นักแสดงสาวมากความสามารถ ที่ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือพิธีกร สาวคนนี้เธอก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ใบเฟิร์นพัสกร เป็นลูกสาวของนักแสดงตลกคุณจาตุรงค์มกจก เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการเข้าร่วมประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2003 โดยในการประกวดใบเฟิร์นได้รับตำแหน่งนางงามมิตรภาพ และหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงออกมาให้ได้ติดตามกันจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาที่ใบเฟิร์นอัญชสา อดีตนักแสดงสังกัดไทยทีวีสีช่อง 3 และ The One Enterprise ปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงอิสระที่มีผลงานละครและซีรีส์ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ และนอกจากการแสดงแล้ว เธอคนนี้ก็ยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์เปิดเพจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในชื่อเพจว่าใบวออิตใบบันทึกเดินทาง ซึ่งก็มีคนติดตามมากกว่า 800,000 คนไปแล้วนั่นเองครับ ถัดมาที่ใบเฟิร์นพัทลิน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงนางร้ายและนางรองที่ผ่านงานละครมาแล้วมากมายหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นขุนศึก ฟ้ากระจ่างดาว ลากบุญสอง รอยรักแรงมาร รักต้องอุ้ม หมามีที่รัก และอีกมากมายหลายเรื่อง ซึ่งแต่ละบทนั้นถือว่าใบเฟิร์นเล่นดีมากๆ ต้องบอกว่าเธอคนนี้ความสามารถไม่เบา แถมนิสัยยังน่ารักอีกด้วยนะครับ ถัดมาต่อกันที่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นางเอกสาวที่ฝีมือการแสดงดี มีเสน่ห์ที่ใครก็ต้องหลงรักเธอ ไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมากความสามารถและการวางตัวที่ดี เธอเริ่มมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก และโด่งดังเป็นพลุแตกกับละครเรื่องหลงไฟ และมีผลงานละครล่าสุดที่กำลังออนแอร์อย่างเรื่องทองประกายแสด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่กระแสดีมากๆในตอนนี้ นอกจากนี้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เธอยังได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากหลายเวทีอีกด้วยนั่นเองครับ มาที่ใบเฟิร์นณัฐนิชา หรือนิชาณัฐนิชา นางเอกสาวฝีมือดีอีกหนึ่งคน เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากคำชักชวนของธนินไฝสิงห์ขณะอายุได้ 17 ปีทำให้เธอต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ รวมถึงต้องเปลี่ยนชื่อจากใบเฟิร์นเป็นนิชา เพื่อให้เรียกง่ายขึ้น ในชื่อของนิชาณัฐนิชา กลายเป็นที่รู้จักกับผลงานละครเรื่องแรกคือทองเนื้อเก้าในบทบาทรับเชิญตอนจบ หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานในบทบาทนางเอกเต็มตัวเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ต่อมาที่ใบเฟิร์นสุทธิยา นักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดี กับผลงานเพลงชมฉันได้นะ ทวงรักฝากลม หนาวเพราะโสด ที่ตอนนี้เป็นศิลปินอิสระไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ในฐานะศิลปินอิสระของใบเฟิร์นคือเพลงร่อน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น และหลายคนไม่เคยเห็น ไม่เคยฟังในสไตล์นี้มาก่อน แต่ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้คือนักร้องสาวเสียงดีที่มาพร้อมกับความสวยอีกด้วยนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่ใบเฟิร์นลินฤชาเข็มนาค นางแบบและพริตตี้สาวสวยสุดฮอตจากงานมอเตอร์โชว์ 2020 นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้เข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรี 2024 สาวสวยคนนี้เธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันทำอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ มีประสบการณ์ทางด้านการแสดง และยังเป็นนักแสดงรับเชิญละครช่อง 3 เรื่องให้รักพิพากษา นอกจากนี้เธอยังเป็นนางเอก MV มาแล้วหลายเพลง รวมทั้งยังเป็นนางแบบและรีวิวสินค้า และยังเป็นเจ้าของเพลงซิงเกิลเดี่ยวอย่างเพลงคบต้องคึกอีกด้วยนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ